ส่งมอบ MU-X Elegant รองท็อปนะคะ ตัวนี้ล้านสี่นะคะ ลูกค้ารับรถไป สองแสนกว่าบาทเซ็นไฟแนนซ์สามวันรู้ผล แล้วก็เดี๋ยวเล่า story ลูกค้าหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างในการซื้อรถกับโซเลนะคะ ติดตามกันมาตั้งแต่เพจเก่าวันนี้มารับรถใหม่ป้ายแดงกันแล้วนะคะ ขอเชิญพี่ต๊อบกับน้องพีหน่อยจ้า มา วันนี้เป็นดาราแล้วก็ยืนหน้ารถตัวเองกันเลย ซื้อเป็นตัวรองท็อปเครื่อง สามพันหล่อๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถือไม้นิดนึงนะคะน้องพี
ครับผม
น้องพี วันนี้เป็นรถเขาเรียกอะไรเป็นรถคันแรกของเราไหมในชื่อของเรา
รถคันแรกครับในชื่อผมครับ
หรอน้องพีอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดซื้อ MU-X รองท็อปคุณลูกค้าค่ะรวยไม่ไหวเลย ที่บ้านทำธุรกิจอะไรอยู่คะน้องพี
เปิดบริษัทครับผมอาหารแปรรูปอะครับ
อืมฝากร้านหน่อย ขายอะไรยังไงบ้าง ให้พี่ต๊อบฝากให้ก็ได้อะ
ก็เป็นแปรรูปหมูเนื้อไก่อาหารทะเลนะคะ เป็นแบรนด์นี่เลย เจ เอฟ Frozen Food นะคะ อยู่สมุทรสาครค่ะ
อ่า ส่งทั่วไทยเลยไหมคะ
ส่งทั่วประเทศค่ะ ทั้งปลีกและส่งนะคะ
นี่ฝากร้านไปในตัวนะคะ แล้วทีนี้เลถามนิดนึงว่ามาซื้อรถกับโซเลได้ไงติดตามโซเลมาจากช่องทางไหนใครเป็นคนดูคะพี่ต๊อบใช่ไหม
TikTok ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่พี่ ดูตั้งแต่แรก ๆ ใช่ค่ะแล้วก็ไปหาเพจ เพจเก่าหาไม่เห็นแล้วไปเจอเพจใหม่
ก็ยังตามมา
ใช่ค่ะ
มาตั้งแต่สมุทรสาครนี่ตามมาศรีนครินทร์ก็ยังตามมาอยู่
ถูก ถูกต้อง
<laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างในการบริการเซ็นไฟแนนซ์กับเซลเลประมาณกี่วันอะไรยังไงคะพี่ต๊อบรวดเร็วไหม
สามวันค่ะ สามวันเร็วมาก รู้ผลเลย
เนาะก็รวดเร็วอยู่แล้วพี่เนาะรถก็ไวแล้วก็จะบอกว่า
ใช่ค่ะ
story น้องนิดนึงคือน้องเนี่ยมีแบบว่ามีไปเรื่องแท็กซิ่งของการยื่นสินเชื่ออื่นมาด้วยประมาณห้าครั้งเนาะลูกเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
แต่ก็จบสามารถรับรถได้
ใช่ค่ะ
เนาะช่วยรีวิวการทำงานเซเลหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างติดตามกันง่ายไหม
ก็ ดีค่ะ บอกเลยพี่เลบริการดีมากนะคะ ถ้าธุรกิจดีคันต่อไปอาจจะมีอีกนะคะ
เน่ยังเต็มบ้านไม่พอนะคะที่บ้านมีหลายคันแล้วยังซื้อได้อีก
อันนี้คือสู่คันที่สี่แล้วค่ะ
คันที่สี่แล้วยังเป็นโหเป็นครอบครัวอีซูซุของเราเพราะใช้แล้วก็รู้เลยว่าประหยัดน้ำมันจริงๆ
ใช่ค่ะ
แน่ตัวเครื่องดีจริงไม่ต้องรีวิวเยอะเขาดีอยู่แล้วนะคะวันนี้ก็ยินดีกับเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงรับ MU-X รองท็อปกลับบ้านน้องอยู่แค่ยี่สิบเอ็ดเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงราคาล้านสี่แล้วนะใครที่สนใจอีซูซุอย่าจองรถอีซูซุนะคะอยากจะสอบถามโปรโมชั่นยังไงทักมาหาโซเลได้เลยเคสนี้ลูกค้าดาวไป สองแสนกว่าบาทเลยอยากได้ดาวเท่าไหร่ยังไงเข้ามาคุยกันทักมาหาโซเลเลยตอนนี้ไปก่อนขออนุญาตเจอกันคลิปหน้าเอ้ยเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะอีกคันหนึ่งวันนี้จะส่งมอบที่จังหวัดสงขลานะคะเดี๋ยวทำคลิปลงรีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับอีกหนึ่งคันตอนนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ